สวัสดีค่ะ ก็พบกับช่อง my dewey กันอีกแล้วนะคะ สำหรับคลิปในวันนี้นะคะ สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กด subscribe ค่ะ สำหรับคลิปในวันนี้นะคะ เรานะคะก็จะมาทำผมค่ะ เพราะผมสั้นแบบนี้ก็สามารถมัดผมได้ค่ะ แต่อาจจะเจ็บตรง โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามามัดผมกันเลยนะคะ ก็จัดผมกันนะคะนี่ ทุกคนอาจจะไม่เคยเห็นเรานะคะ เพราะว่าเราทำคลิปกินโมจิไปแล้วนะคะ ว่าเรามัดผมนะคะ เราเดินไปไกลมากๆค่ะ อ่ะ เดี๋ยวมัดผมกันเลยนะคะ นี่ โอ้ย เจ็บค่ะ เจ็บ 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 โอ้ย เจ็บ โอเคค่ะ ทุกคนได้แล้วนะคะ นี่นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ แบบทุกคนแบบมันนะคะ ก็จะสั้นๆแบบนี้ค่ะ ก็คือแบบเจ็บมากๆนะคะ แต่สำหรับใครนะคะ ที่ไม่เจ็บหนังศีรษะก็ทำกันได้นะคะ นี้นะคะ ก็มามัดผมให้ดูนะคะ แบบเจ็บตรงคอมากเลยนะคะ อ่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ สำหรับใครนะคะ ที่ผมสั้นก็สามารถผมกันได้ค่ะ แล้วสำหรับใครอยากจะให้เราทำทรงผมอะไรอีกก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมาได้นะคะ ที่คลิปวิดีโอสั้นนะคะ สำหรับคลิปวันนี้ไปแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กด subscribe กับช่อง my dewey นะ วันนี้นะคะ บ๊ายค่ะ สวัสดีค่ะ